รสดีมายจัดใหญ่เปิดตัว MILDTOPIA ดึงแก๊งคู่เพื่อนสุดฮอต สกาย นานิ นิวพีเจ เก่งน้ำปิง และเจษไบเบิล มาฟาดความฟินทั้งร้องเล่นทำอาหารโชว์สุดพิเศษให้แฟนคลับได้กรี๊ดอย่างเต็มเสียง พร้อมแนะนำสูตรใหม่รสดีมายสูตรลดเกลือ 15%แต่ยังอร่อยลงตัวแบบสุขภาพดี งานนี้แฟนๆแห่เช็คอินร่วมกิจกรรมถ่ายรูป และแจกลายเซ็นร่วมกันแชร์โมเมนต์สุดฟินสนั่นโซเชียลตลอด 2 วันเต็ม สร้างปรากฏการณ์แคมเปญสุดสนุกที่ทั้งหอมอร่อยและปังเลยล่ะค่ะ
ก็จากที่เห็น skill การทำอาหารเมื่อกี้ก็น่าจะตอบได้อยู่แล้ว <laughs> เราเล่นเราเล่นก็
ค่อนข้างมืออาชีพเนาะ
ค่อนข้างมืออาชีพอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ทำอาหารบ้างอยู่แล้วครับเป็นแบบว่าโตมาด้วยรสมือของตัวเองด้วยแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานกับรสดีมายในครั้งนี้นะฮะก็อยากให้ทุกคนมานะครับรีบๆมาเพราะว่ามีงานถึงแค่พรุ่งนี้นะครับผม
วันเดียวแล้วก็จริงๆพรุ่งนี้จะได้เจอกับพี่นักเก่งน้ำปิงแล้วก็เจษไบเบิ้ลด้วยนะครับผมมีอีกวันหนึ่ง
ใช่ฮะ
ก็ขอบคุณทางรสดีมายมากที่ให้โอกาสพวกเราสองคนมาครับผม
ครับผม เรียกว่า เข้าครัวเนี่ยตั้งแต่แบบหัดเดินก็เข้าครัวเลยใช่
อุ้ย เก่งมากทำเก่ง
เข้าไปหยิบส้อม <laughs> ล้อเล่น ก็จริงๆก็คือแม่เนี่ยคือแม่ผมก็แบบว่าให้เข้าครัวตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าได้ skill การทำอาหารมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับของคุณมีไหม
พี่เจอะคะ
ผมอาจจะไม่ถนัดทำผมถนัดเป็นกินมากกว่า
ถนัดกิน
<laughs> เรื่องกินนี่ผมว่าผมก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันมีบ้างครับแบบไข่เจียวไข่ดาวอะไรที่มันแบบ
<laughs> เออ
basic ง่ายๆเลยอะผมว่าผมทำเป็นหมด ไข่ดาวรสดีใส่เหมือนกันครับผมอร่อยเหมือนกัน
เออ ก็ทำบ่อยครับเพราะว่าจริงๆก็เหมือนพอเหมือนได้ทำบ่อยด้วยแหละแบบชอบกินรสมือตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แบบเข้าครัวบ่อยครับ
จริงๆผมยก
แล้วพอเราทำ
ให้คุณแล้วกันผมทำอาหารไม่ค่อยเก่ง
เก่ง
ได้เดี๋ยวผมทำให้คุณกินเองสบายมาก
คือหมายถึงพี่เจให้
ใช่ครับเพราะว่าดูจาก skill รสชาติบนเวทีเมื่อกี้แล้วก็ใช้ได้เลย
คือจริงๆผมไม่ได้ทำอะไรเยอะครับมีรสดีมายอ่ะก็อร่อยแล้ว
อร่อยเลย เหมือนรสเกลือแล้วก็ชูรสด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันอร่อยอยู่แล้วอะ
เออ ไม่มือผมไม่ว่างมือผมก็จับสองอันไงแล้วพีเจเห็นผมว่าแบบอยากกินใช่ไหมเออเขาก็เลยป้อน
อืม ใช่ ก็เลยแค่นั้นให้ชิม
ให้ชิมครับผมก็มีเยอะแต่ก็ยังว่างอยู่ยังได้อยู่ครับผมเข้ามาได้ไง
รับเรื่อยๆเนาะ
<laughs> รับเรื่อยๆครับโอ้โหแหมคือถึงจะเยอะแต่ว่าก็ยังทำงานเต็มที่ทุกวันอยู่นะครับผมอืม
รับเรื่อยๆใช่ครับ
ศิลปินดูโอหน้าใหม่จากศิลปิน
Right here.
GMMTV ครับ
Yeah.
นี่ เพลงใหม่นะครับยังไม่มี
แต่เพลงเก่า
<laughs> ก็เหมือนเดิมครับ
ครับพวกเรามางานรสดีไมล์
รสดีมาย
ครับสูตรใหม่
ครับ
ลดเกลือลง
15% ครับผม
อะไรนะ
วันนี้มีอะไรนะครับ
กิจกรรมวันนี้ครับก็สนุกครับก็มาร้องเพลงแล้วก็เล่นเกมกัน
ใช่ เล่นเกมนิดหน่อยอะไรครับ
ใช่ครับแล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับครับ
ก็ ใช่แล้วก็บอกถึงความสูตรใหม่ของรสดีว่าเขามีอะไรลดลงบ้างแต่ว่าความอร่อยก็ยังเหมือนเดิม
เกลือ
คือลดเกลือลง 15% แต่คือบางคนเขาอาจจะคิดว่าแบบ ถ้าใส่ไปแล้วอาจจะเปลี่ยนจะจืดไหมอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือจะอร่อยเท่าเดิมแล้วก็หอมเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับแต่
รสชาติมันจะ ใช่ กลมกล่อมลงตัว
ใช่นุ่มนวลนุ่มนวล
เราค่อนข้างจะจัดจ้าน
มีหมดเลยบางวันเปรี้ยวบางวันหวานบางวันหอมอร่อยครับ
ส่วนใหญ่จะ
เปรี้ยว <laughs> โหโยนมาอย่างนี้ครับ
แฟนมาให้กำลังใจเยอะแยะมากเลย
ครับ
ครับ
เยอะมากเยอะมาก
ร้อนไหมครับ เห็นเช็ดเหงื่อแล้วตอนนี้ทุกคน ครับก็ดีใจครับทุกคนก็แบบมา
ให้กำลังใจครับ
รอเราใช่หลายชั่วโมงเลย
ใช่ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบยอม ตากแดดตากร้อนอะไรเงี้ยมารอเพื่อเจอพวกเราอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆนะครับแบบ
ใช่
ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนครับ
ครับ เหมือนช่วงนี้สภาพอากาศก็แบบไม่ค่อยเป็นใจนะบางวันก็
ใช่
ร้อนฝนตกแล้วช่วงนี้อีเวนต์กลางแจ้งเยอะมาก
ฝนตก ใช่ครับพักผ่อน <laughs> บอกยังไงดีอะ
นอน นอนเยอะ
ครับพักผ่อนเยอะๆอะไรเงี้ยครับใช่
ๆครับอันนี้ถามแบบจริงจังใช่ไหมฮะ ก็กินยากินวิตามินกินน้ำเยอะๆนอนให้พอ คิดในแง่บวก
ใช่ใช่
ครับ
แม่บอกยังไงสำหรับเรา
ก็บวกหมดเลยพร้อมบวก
ไม่ใช่ ครับก็ฝากงานรสดีมายด์ด้วยนะครับจัดที่ไหนครับคุณสกาย
ครับที่สยามนะครับสยามสแควร์ครับผมแล้วก็ ในงานก็จะมีโซนต่างๆให้เล่นเยอะมาก
ใช่มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยครับมีโซน DIY ด้วยก็ถ้า
ครับ มี playground
ใช่ใครว่างก็แบบลองมาดูได้นะใครที่แบบเป็นแฟนๆรสดีอยู่แล้วหรือว่าแบบอยากซื้อไปให้คุณแม่ได้ทำอีกอะไรครับก็ลองกลับมาแล้วก็แบบพาคุณแม่มาก็ได้มาแบบลองสูตรใหม่ครับผม